ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นขนมไข่นกกระทา ฝันเห็นขนมไข่เต่าหรือขนมไข่นกกระทาแปลว่าอะไร ขนมไข่เต่าขนมไข่นกกระทาแปลว่าอะไร ฝันเห็นขนมไข่เต่า หรือขนมไข่นกกระทา แปลได้ว่า คุณน่ะเป็นคนสำคัญนะ คุณคือคนสำคัญของคนรัก เพื่อน ครอบครัว แฟน มีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเสียเงินเยอะเลย มันมีปัญหาเข้ามา มันมีปัญหาบางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องเสียเงินเยอะ ในอนาคตเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัล อาจจะเป็นรางวัลศิลปินดีเด่น รางวัลนาคาอวอร์ด หรือรางวัลอะไรก็ตาม ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้มแข็งกล้าหาญ ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะสามารถ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและกล้าหาญ ในท้ายที่สุดนะ ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและเรื่องไม่ดีต่างๆได้ เรามาดูกันต่อนะคะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว ฝันเห็นขนมไข่เต่า หรืออีกชื่อคือขนมไข่นกกระทาเนี่ย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว เป็นช่วงที่คุณน่ะจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ให้ระวังโรคสายตาสั้น สายตาเอียง สายตาแพ้แสง ให้ระวังโรคสายตา เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะทำงานหาเงินได้เยอะพอสมควรค่ะ เลขนำโชค หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงแบบมีค่าครูกรุณา ไลน์ติดต่อมานะคะ เอ๋จะทิ้งตัวเอ๋นะ จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ